ำหรับน้อยนะสำหรับน้อยคนที่ไม่มีพื้นฐานนะฟังน้อยนะแล้วก็คนที่เป็นศูนย์คนที่คล้ายๆน้อยนะฟังน้อย
อืม
น้อยสบายมากเลยมีครูน้อยก๊อบปี้จากครูไม่สนไม่ได้ซีเรียสมีความสุขก๊อบปี้วิดีโอโอ้ยง่ายแม่งก๊อบปี้แล้วพอมีแฟนฝรั่งก็ค่อยขยายเอาทีละน้อยนั่งนอนกินนั่ง
ใช่ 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 นั่นแหละ
อ่าไปขยายเอาที่หลังไม่ได้มันรู้เรื่องหมดใช่ไหมเขารู้เรื่องกับเรา
เปิดแอร์เดิน ก๊อบ
หมดอ่า
Take out the trash take out the trash
อืม
ทิ้งขยะอะไรได้หมดไอ้แค่กินนอนเดินนั่งน้อยเอาแค่นี้ครูสำหรับน้อยณปัจจุบัน
อืม ค่ะ
อืม
นี้แต่ว่าน้อยมีความสุขกับภาษา
นั่นแหละพี่น้อยทำถูกต้อง
แค่ใช้ไปทิ้งขยะให้ก็
อืม
รักมากไหมคุณน้อยเอาถามตรงๆว่าก่อนมาเจอครูโทนี่กับหลังที่เราจบคอร์สภาษาอังกฤษมาเนี่ยทำให้ภาษาอังกฤษเราหรือว่าเรายังรักเหมือนเดิมอยู่แต่เรายังไม่เข้าใจมันคุณน้อยรักมานานนะยังภาษาอังกฤษ
ได้มีแล้ว ครู น้อยฟังครูมากน้อยฟังออกเลยนะฝรั่งพูดน้อยฟังออกได้นะแต่น้อยไม่สามารถ
โอ้โห
พูดได้
ทีแพงมากเลย
น้อยฟังออก
ฟังครูมากแล้วฟังออกฟังไว้นะคนที่กำลังท้อแท้เออ
น้อยฟัง ใช่ น้อยฟังออก
เออทีแพงอันนี้ที
เพราะว่ามันอยู่ในพอเขาเอ่ยมามันอยู่ในวิดีโอครูสอนอ๋อ
<laughs>
น้อยจะไม่ทิ้งวิดีโอครูเด็ดขาดน้อยยังว่าแอดมิน please อย่าทิ้งวิดีโอ <laughs> จะตามถึงบ้านเลย
มันเป็นวิดีโอคุณน้อยไงอ่ะ
ตามถึงบ้าน
ของเฉพาะคุณน้อยเลยอ่า อ่าโอ้โหสุดยอดมากทีนี้แพง
น้อยฟังออก
คือทำให้เพื่อนที่กำลังท้อแท้กำลังที่ไม่รู้ทิศทางนะครับไม่รู้ทิศทางเนี่ยมาฟังคีนี้กับคุณน้อยปลดล็อกได้เลยมันจะ unlock ได้เลยครับเนี่ย
ใช่
unlock ได้เลยนะเนี่ยก็บอกเลยว่าได้100%ผมบอกว่าขอให้เราเปิดใจอยู่กับครูให้ได้ครูไม่ได้กลัวหรอกว่าเราจะเรียนไม่ได้ครูกลัวเราทิ้งครูไปก่อน
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับเออกลัวเรา กลัวครูจะหาวิธีที่จะทำยังไงที่จะให้เรา เขาเรียกว่าอะไรเข้าถึงภาษาอังกฤษได้อะครูจะต้องหาวิธี
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะครู
ที่สุดแหละจะใช้เต็มความสามารถประสบการณ์30 ปีนี่แหละในความเป็นครูนี่แหละ
ใช่
30 ปีนะประสบการณ์30
ใช่ค่ะน้อย
ปีในความเป็นครูนี่แหละ
น้อยชอบวิธีสอนของครูครูไม่ได้สอน ซอยครูสอน mindset ด้วย Let me think you ครูสอน mindset สอนอะไรอย่างงี้น้อยว่า
อืมให้เขาพูดได้หมด อืม
น้อยบอกว่าเออมันเขาสอนเหมือนเขาเป็นครูจริงๆนะไม่ใช่ว่าธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยน้อยคิดแบบนั้นไงเหมือน
คืออังกฤษคุณน้อยผมบอกเลยว่าอังกฤษมันเป็นอะไรที่เป็นมันเป็นอะไรที่มันมีหลายมิติสำหรับคนมองนะเราต้องเข้าใจสำหรับคนไทยส่วนมากมันจะเป็นมิติของการถอยดีกว่าเยอะเลยนะครับถอยดีกว่า
ครอบครัว ใช่ ใช่
แต่ว่าจะเป็นมิตินั้นแล้วคราวนี้ทำยังไงนะทำยังไงคนที่จะเข้าถึงภาษาอังกฤษได้เราจะต้องมาปรับทัศนคติเขาก่อน
ใช่ใช่
ถูกค่ะ
attitude เขามันต้องได้ คือครูโทนี่ไม่ใช่ว่าจะเอาแค่เหมือนกลุ่มคุณศิยาเนี่ยครูโทนี่จะอัดภาษาอังกฤษลงไปไม่ได้ครูเอา
ใช่
ใช่
ปรับทัศนคติให้ลูกศิษย์ได้เข้าใจก่อน
ใช่ค่ะ
จะมาแต่ให้เขาแบบแค่พยักหน้าที่จริงเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างนี้ไม่ได้
ใช่
ได้เราพูดขึ้นมาเพื่อเรารู้เลยว่าเขารู้สึกยังไงเราต้องรู้เลยนะรู้สึกยังไงแล้วพรุ่งนี้จะเห็นหน้าเขาไหมเราต้องรู้เดาได้อีกนะว่าพรุ่งนี้จะเห็นหน้าเขาไหมมันต้องขนาดนั้นนะคุณน้อย
<chuckles> ใช่ค่ะครู
ครูโทนี่คิดเยอะนะฉากเบื้องหลังครูโทนี่เยอะมากแต่มันไม่ได้พูดวันนี้เราจะต้องมาตีแผ่ไปเลยให้เห็นว่าการที่เราจะมาอยู่ในจุดนี้เราต้องวิเคราะห์ซึ่งกันและกัน
<chuckles> <chuckles> ใช่
นักเรียนก็ผ่านประสบการณ์ที่
ใช่
หลากหลายมาทั้งแบบผิดหวังทั้งที่ไม่ได้เต็มที่กับมันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
พอมาเจอคือโทนี่ครูโทนี่ก็เลยรู้แล้วเขาเล่าให้ฟังนะคุณน้อยเล่าให้ฟังว่าไปเจออะไรมาอย่างไงไง
ใช่ค่ะใช่
ครูก็ฟังเขามันเป็นข้อมูลนะครูก็ฟังแล้วครูก็บอกให้เขามั่นใจเลยว่าไม่มีปัญหา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
เดี๋ยวครูจะช่วยเอง ครูคิดว่าครูทำได้ แต่ต้องให้ครูดูเราไปเรื่อยๆก่อนสักพักหนึ่ง <laughs> ต้องให้ดูไปก่อน
ครู เป็น ความเป็นครูนี่สำคัญมากนะคะทุกคน ถ้าคุณอยากได้ครูจริง ๆ แล้วก็ เรียนรู้ เขาจะมองเรา ไม่ว่าเรามีปัญหาอะไร เราพูดให้เขาฟัง เขามองเราออก นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้จากครูคนนั้น ที่ผ่านมาครูมองเราไม่ออกแล้วไม่ให้
ใช่
ครับ
อะไรเรา เขาให้มาเราก็รับไม่ได้นะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแต่เราน่ะรับไม่ได้
อืมอืมเข้าใจเข้าใจไม่ใช่เขาไม่ดี
เพราะเราเป็นศูนย์ แต่ครูเขามีวิธีให้เรารับให้ได้
ครับ
ให้เรารับได้
ใช่
แล้วมันมีความสุขอะ
ใช่ค่ะ
มันมีความสุข น้อยว่ามันสำคัญมาก น้อยไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ น้อยไม่เชื่อใครง่าย
อืม
ๆ นะ ด้วยตัวเองของน้อยน่ะ
เพราะคุณน้อยแกมีประสบการณ์มาหลากหลายไงแกมีประสบการณ์มาหลากหลายมาตอนแรกก็บอกว่าเอ้าหนูก็เป็นครูสอนโยคะนะหนูเก่งนะถือว่าลูกศิษย์นี่ยอมรับหนูเยอะเลยเขาก็บอกนะคุณน้อย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่หนูเนี่ยมันไม่มีความรู้หนูเรียนน้อย แล้วหนูก็อยากพูดภาษาอังกฤษได้บางคนมาเรียนเป็นชาวต่างชาติอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เราอยาก
บางครั้งถ้าเราพูดอังกฤษได้เราก็จะได้เลื่อนขั้นไปเป็นหัวหน้าไปเป็นอะไรมันก็น่าจะมีโอกาสการเติบโตมากกว่านั้นเขามองอย่างนั้นนะเขาไม่ได้มองอย่างอื่นเลยนะ
อัปเกรด อือฮึ อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะใช่
เออเขามองไปอย่าง
ใช่ค่ะ มีฝรั่งมาเรียนกับน้อย
ผมก็เลยมองว่าเออ
มีครูฝรั่งมาเรียนกับน้อยครั้งเดียวเขาก็ไปเลย เพราะว่าเราพูดไทย
เขาไม่เข้าใจ
เวลาเราบอกท่าเขาเปลี่ยนท่า เรา สอนพวกคนไทยอะ เราไม่สามารถไปบอกฝรั่งได้ ฝรั่งก็เอ๋อ
เออ
ครั้งเดียวไม่มาอีกเลยอืม
อืม อืม
เขาไม่เข้าใจ
ใช่
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วไม่ใช่ว่าเที่ยวเดียวก็มีมาเรื่อย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
ๆ
ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราก็เจอปัญหามาแบบกันหมดนะคุณศิยามันไม่ใช่แค่คุณน้อยนะ
ใช่ใช่
คุณน้อยก็ไม่ใช่ว่าเป็นบุคคลที่แบบว่าหนักกว่าเพื่อนมันไม่ใช่นะคุณน้อยก็ไม่ได้หนักกว่าเพื่อนหรือว่าคุณศิยาหนักกว่าเพื่อนก็ไม่ได้หนักกว่าเพื่อนไม่มีใครหนักกว่าใครเพียงแต่ว่าคุณพร้อมเท่าหรือยังที่จะเปิดรับ
ใช่อาจารย์
ใช่ค่ะ
สิ่งใหม่ๆเข้ามาแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณพร้อมคุณก็ได้เลยทุกเรื่องแหละใช่
ปัญหาไม่ต่างกันมากค่ะ ปัญ
มันค่อนข้างมองหาที่ทางยากนะเริ่มต้นอ่ะมันมองหามันจับทิศยากนะเราต้องอยู่กับมันให้ได้ก่อนนะครับอยู่กับมันตั้งหลักกับมันก่อนแล้วมองเส้นทางที่จะไปแม้เส้นทางนั้นเราในหัวของเราจะเป็นยังไงเราต้องค้นหานะครับเราต้องค้นหานะคุณโทนี่ว่าเนี่ยไม่ยอมมัน
ค่ะ อาจารย์ ใช่อาจารย์และอีกอย่างหนึ่งคุณต้องมีความกล้า กล้าที่จะพูดผิด
ใช่
ถูกต้อง
พูดถูกคุณต้องกล้าพูดออกมาใช่คุณต้องกล้าเผชิญ
เผชิญ ใช่ ต้องเผชิญกับมันให้ได้
ใช่ค่ะ
อืม
นั่นแหละ
ยอด
สยาบอกว่าพูดออกมาเลยพูดผิดพูดถูกใหม่ๆสยาก็พูดผิดเหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังพูดผิดไม่ใช่ว่าพูดถูกตลอด
ไม่เป็นไร
ถูกไหมคะ
ภาษาเขายังผิดเลยเจ้าของภาษาผมมานั่งฟังเอ้ามันบ่ถือตัว
ใช่
บางครั้งเรารู้นะเอามันบ่ถือตัว
ใช่ค่ะ แต่ว่า
เรามานั่งคิดเราไอ้สิ่งที่เขาไม่ถูกอ่ะทำให้เราเก่งนะสิ่งที่เขาไม่ถูกเราก็ไม่ได้ถูกเหมือนกันแต่ว่าเราได้ความรู้จากสิ่งที่เขาพูดไม่ถูกอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฝรั่งหลายคนหลายคำมันไม่ถูกนะ long time no see อย่างนี้มันไม่ถูกไวยากรณ์นะ
Yeah.
long time no see อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
มันไม่ถูกแล้วนานนานแล้วไม่ได้เจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีนะแต่มันเป็นภาษาที่เราพูดมันจะมาไล่ประธานกิริยากรรมมันไม่ได้นะครับมันไม่ถูกนะบางครั้ง
ใช่ใช่ ใช่อาจารย์ใช่
เราต้องเข้าใจนะ
นั่นแหละ คือ
เนี่ย ใช่
ใช่คือบอกว่าคุณต้อง คุณต้องนอกจากคุณจะมี mindset ที่ดีทัศนคติที่ดีคุณต้องกล้ากล้าพูดพูดผิดพูดถูกพูดออกมาเลยใช่
อืมต้องกล้า อืม
คือ take action น่ะคุณฟังอย่างที่เสียแนะนำว่าความรู้อยู่ในวิดีโออาจารย์ทุกคำทุกอย่างเลยอยู่ที่วิดีโอ
ใช่ ใช่เราไปก่อนเราเริ่มวิดีโอนั่นแหละ
ฟัง
ค่อยไปต่อยอดเราไม่ยากหรอกเริ่มให้มันได้ก่อนมันอ่านหนังสือออกมันอ่านได้ทุกเรื่องแหละ
ใช่ ใช่
มันต้องไปต่อได้อยู่ดีแหละเออ
ใช่ สยาก็ได้จากวิดีโอสยาก็ได้จากวิดีโอเพราะว่าเวลาสิ
อ่านได้ทุกเรื่อง เออ ใช่
เวลาเรียนเวลาเรียนสดอย่างเงี้ย
ครูอ่านออกนี่นะครูอ่านออก
ครับ
<chuckles>
มันจะมีความประหม่าไงคะมันจะมีความประหม่าบางคนจะประหม่าแต่สยาจะมาได้ตอนที่มาดูย้อนหลังพอดูย้อนหลังปุ๊บเรามีสมาธิไงอาจารย์เรามีสมาธิเพราะว่าตอน
อ่า อืม อืมความประมาท แล้ว อืม อืม อืมแน่นอน การดูย้อนหลังเหมือนเราเก็บรายละเอียดเราเก็บได้หลายรอบแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ฟังแต่ก่อนครูโทนี่ก็ฟังฝรั่งรัวๆไม่ได้เลยนะฝรั่งเร็วๆมันจะแบบใครจะมีปัญญาไปฟังขนาดนั้นแล้วมันพูดแบบนี้มันเอาปัญญา
ตอนอยู่ในคลาส ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
น้อยชอบปากเขามากเลย
ที่ไหนไปฟังเมื่อไหร่เป็นแบบนี้10 ปีเราจะฟังได้ไหมแต่ตอนนี้ครูโทนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครูโทนี่ไม่มีปัญหาเลยคือหลักการฟังก็คือจับเป็นคำๆเขาก็รู้แล้วปุ๊บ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 ไปมันก็รู้แล้วเออครูโทนี่ไปฟังนายอะไรนะ ที่เป็นเจ้าของทวิตเตอร์เป็นเจ้าของอะไรไอ้ที่ดังๆอ่ะนายอะไรที่เป็น รถไฟฟ้าน่ะนายอะไรผมชอบฟังมันพูดมันพูดก็ตลกสนุกดีอย่างเงี้ยฝรั่งคนดังเนี่ยครูค่อนข้างที่จะจำเสียงได้หมดเลยนะคนดังๆของโลกเนี่ยแต่ก่อนเราไม่รู้หรอกเราไม่รู้เลยแต่ก่อนครูโทนี่ไม่รู้แนวคิดพวกนี้เลยครูโทนี่ไม่รู้เลยเนี่ยเพิ่งมา
ใช่อาจารย์ใช่
Teacher
รู้กับพวกนี้ชอบฟังอ่ะชอบฟังเขาเออชอบฟังแล้วฟังแล้วสนุกด้วยเขาพูดตลกก็รู้นะคนนี้ตลกอะไรคนนี้ไม่ตลกอะไรอะรู้นะเออ
ยิ่ง
คือเจ้าของต่างๆเจ้าของ Facebook เจ้าของอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะชอบฟังคนดัง
พูดเร็วพูดรัวเนี่ยสยา
ที่ชอบฟัง
ไม่รู้เรื่องเลยเมื่อก่อนเหมือนที่สยาเคยบอกอาจารย์ว่าเวลาแฟนสยาพูดสยาฟังไม่รู้เรื่องอ่ะแค่เขาพูดโรงแรมฮิลตันอะฮิลถึงฮิลถึง
อืม อืม
คำว่าท่านนี่เขาจะไม่ออกมาไงใช่
อืมฮิลตัน มันไม่มีมีท่อนแบบเรานะมันเป็นถึนฮิลตัน
ใช่อาจารย์
มันไม่เต็มคำนะฝรั่งแต่เราต้องฉีด
ใช่
อ่า
ใช่
ใช่
ยาก
สยาก็บ่นว่าทำไมไม่พูดออกมาฮิลตันฮิลตันก็ได้เวลาเขาจริงๆเขาพูดฮิล ฮิลถึงฮิลถึง
เขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
พูดไม่ได้เขาไม่เคยพูด
ใช
เขาไม่เคย่
จนจนจน
เราไม่เคยพูด
จนพอหลังๆมาสยา
เออ
รู้เรียนรู้ภาษาอังกฤษมากขึ้นก็เลยได้เข้าใจว่าอ๋อ เขาอะพูดถูกแล้วกัสยาคุณอะพูดไม่ถูกเขาน่ะพูดถูกแล้ว
อืม เราอยากมาใส่ภาษาไทยอะสิ
ตัวเองเนี่ยพูดไม่ถูกใช่ค่ะ
ภาษาเราเลยสิ
ใช่เรานี่แหละใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ สยาสยาถึงมาเข้าใจแล้วเมื่อก่อนเขาพูดคำยาวๆสยาก็จะไม่เข้าใจสยาก็แบบพูดอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแต่พอตอนนี้อ๋อฉันเข้าใจแล้วตอนนี้เขาจะพูดเร็วสยาก็เริ่มจำจับใจความได้แล้วแล้วก็เข้าใจแล้วอาจารย์
เออ อืม อ่า อืม อืม จับหลักได้เขาไม่ได้เอาแบบ
ใช่ใช่
detail หรอกเขาก็จับหลักได้เลยว่าเออเขาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
มันรู้อยู่แล้วเพราะเรามีแก่นศัพท์หลักของเราอยู่แล้วเราพยายามเก็บไปทุกวันเก็บไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้
ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่ได้บางคนบอกว่าความจำไม่ดีแล้วครูโทนี่จะบอกได้เลยว่าพอมาถึงจุดนี้ภาษาอังกฤษมันไม่ได้เกี่ยวกับความจำนะครับ
นั่นแหละ
ใช่ไหมคิดเหมือนครูไหมอ่ะครูถามคุณน้อยกับคุณสยาความจำไม่เกี่ยวเลยครูบอกเลยครูว่าไม่เกี่ยวนะ
อยู่ที่อยู่ที่การคุ้นชินกับการเคยชิน
วิธีเรียนไหม การเรียนรู้การเคยชินมันไม่ได้เกี่ยวเลย
ใช่ ใช่
ครูบอกเลย